เต็มแล้วเหรอ
ไหนเต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอ
ไหนเต็มแล้ว
เจอนี่เจอกูล้างแน่ เจอนี่เจอกูล้างแน่
พิชาโลมว่ะน่ากลัวว่ะฮายาเตะเล่นยากอะเนี่ย
ล้างใครวะ
พิชาโลมว่ะน่ากลัวว่ะฮายาเตะเล่นยากอะเนี่ย
มาล้างใครวะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาทีไปด้วยกัน
อุ้ยอีดอก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อุ้ยได้ยังอ่ะอีดอก
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของ เธอ
To live again or to die.
เมื่อกี้มี skill อะไรยิง
There is no other option.
เมื่อกี้มี skill อะไรยิงมาแปลก
ฝากดู buff แดงให้ที ฝากดู buff แดงให้ที
The stronger the vanguards.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ฝากดู buff แดงให้ที ฝากดู buff แดงให้ที
Band together to be strong.
ๆโอ้ยเฟรดี้ ขอบตัวบี้ได้ไงโอ้ยเฟรดี้ เป็นไงขอบตัวบี้ได้ไง
เอ้าใครใครเอาไอ้นี่ไปอ่ะ
Get out of the way.
เอาเลือดหลังป้อมไปอ่ะใครใครเอาไอ้นี่ไปอ่ะ เขางงแล้วเนี่ยเอาเลือดหลังป้อมไปอ่ะ
ของเราถูกโจมตี
เขางงแล้วเนี่ย
เราหรือเปล่า
เลือดยังเต็มอยู่นะน่ะ ป่าเหรอจุ๊บของเราไปเหรอ เลือดยังเต็มอยู่นะน่ะ
Out of the way.
จุ๊บของเราไปเหรอ
Death is closer to those who ask
ไม่เป็นไร
และทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบนสองนะบนระวังนะ บนระวังนะครับบนสองนะบนระวังนะ
Dragon and Slayer have appeared. First blood. Dragon and Slayer
เร็วเร็วเร็วช่วยเพื่อนก่อนช่วยช่วยป่าก่อน เร็วเร็วเร็วช่วยเพื่อนก่อนช่วยช่วยป่าก่อน
Hit the mark.
มันเปล่งประกาย
ช่วยดู
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวให้มันกลับเดี๋ยวให้มันกลับมาเอาคลิป
Hit the mark. Void.
เดี๋ยวให้มันกลับเดี๋ยวให้มันกลับมาเอาคลิป
An enemy has been defeated.
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไม่ตาย
An enemy has been defeated.
ไม่ตาย
Compassion is reserved for the strong.
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ระวังระวัง ระวังระวังระวัง
Hit the mark. To live again or to die. There is no other option.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Hit the mark. Chaos reigns.
ระวังลิงนะลิงอยู่แถวนี้ ลิงลิงลงมาล่างระวังลิงนะลิงอยู่แถวนี้
Ally has been defeated.
ลิงลิงลงมาล่าง
ชีวิตมีค่าแค่ไหน
An ally has been defeated. You have been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
The weak band together to be strong.
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Hit the mark.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยอย่าเดินมาใกล้
You have defeated an enemy.
เฮ้ยอย่าเดินมาใกล้
An enemy has been defeated.
Compassion is reserved for the strong.
Has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Has been defeated. You have defeated an enemy. Triple kill. Triple kill.
อดีตเป็น
Your team has destroyed a tower.
ต้องไปต่อ
Your team has destroyed a tower.
To live again or to die. There is no other option.
Your team has destroyed a tower.
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Team has destroyed a tower.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
มันอยู่ในพุ่มเนี้ยว่ะอีวีล่า
อยู่ด้วยกันก่อน
เนี่ยอยู่ในพุ่มเนี้ยว่ะอีวีล่าเนี่ยอยู่ในเนี้ย
เฮ้ยฮ่าย่าบุกทะลวง
ไม่ถึง
Get out of the way.
ย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อน
The weak band together to be strong. Hit the mark.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
To the true God.
ว้ายกูโยนเกมเวอร์
นี่ล่าง
ว้ายกูโยนเกมเวอร์
Defeated.
โลมอะโลมไปไหนอะโลมเดอร์ carry อะ
อดีต
มาเร็วๆโลมอะโลมไปไหนอะโลมเดอร์ carry อะ
ไปต่อ
มาเร็วๆเจ้าป้อมรีบจบ รีบจบ รีบจบ
Slayer has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
คุณคุณ
An ally has been defeated. Bloodbath. An enemy has been defeated.
ตายเว้ย
You have defeated an enemy.
พุ่มไม้ด้วย
ไม่ตายเว้ย
Kill.
พุ่มไม้ด้วย
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed
แม่จะเก็บโทรศัพท์ใจเย็นนะ
ของเราถูกโจมตี
แม่จะเก็บโทรศัพท์ใจเย็นนะ
ขอจบเกมนี้ก่อนบอกเกมนี้ขอจบเกมนี้ก่อน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ทักษะ
ไม่ใช่อาวุธ
Get out of the way.
ทักษะวิ่งไปตาย
Who dares to face a guided
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้ย
Your tower has been destroyed. Dominating. An ally has been defeated. Ultimate.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
รู้ว่าความตายเป็นยังไง
Legendary.
ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
โจมตี
นี่มันถึงแล้วมันถึง
Legendary.
ว้ายช่วยด้วย
อีชา
ว้ายช่วยด้วยเฮียกูห้าวหาญเกินเฮียกูห้าวหาญเกิน
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ล่าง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 
The stronger the vanguards.
Who dares to face a god?
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ได้แบบ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ได้แบบแบบ แบบแล้วมาทางนี้
Your team has destroyed
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไปจุบมันก่อน
เลือกเอา
นี่เขาเป็นไรทำไมเขาไล่จังอ่ะ
หายใจ
นี่เขาเป็นไรทำไมเขาไล่จังอ่ะ
Destroyed. Your tower has been destroyed.
อุ้ยเชี่ยติดคือ
Who dares to face a god?
อุ้ยเชี่ยติดคือ
อยู่ด้วยกันก่อน
Hit the mark!
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ ลุยแล้วนะ เฮ้ย
Legendary! Bloodbath! Legendary! Bloodbath has been defeated. Shut down! An enemy has been defeated. Double kill! Triple kill!
เหนื่อย
Ace!
ฉัน
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
เพื่อให้มนุษย์คน
โยนฉ่ำไม่ได้เล่นนานแล้วตัวนี้
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โยนฉ่ำไปหมด
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
No life will
An enemy has been defeated. Legendary!
ใครตีป้อม
ก็ป้อมมันเดียว
ใครตีป้อม
Victory!
อีกดาวเดียวอีกดาวเดียว
คืออะไร
คอมมานเดอร์เหรอ
อีกดาวเดียวขึ้นแล้ว
อ๋อ
ขึ้นคอมมานเดอร์เหรอ
อ๋อ
น้องคนนี้มา น้องคนนี้มาอาลีอาเซอร์อาลี